สวัสดีครับ แฟนรายการเรชโชว์วันนี้ผมมกตครับ พาแฟนรายการมาชมกับกลุ่มรถแต่งรถซิ่งนะครับ มาไกลถึงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดินทางมาประมาณ 500กว่ากิโลนะครับ เพื่อมาเสาะแสวงหารถสวยๆนะครับ เป็นกลุ่มรถสปอร์ตและรถ เก๋งรถกระบะนะครับ ที่ชาวจังหวัดอุบลต้องบอกว่าแต่งได้ไม่แพ้คนกรุงเทพแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับกลุ่มสมาชิกในจังหวัดอุบลนะครับ ว่าเป็นใครบ้างตามผมมาชมเลยดีกว่าครับ แล้วครับผมพาแฟนรายการมาพบกับตัวแทนของกลุ่มชาวอุบลคาขับนะครับ นี่ครับขวามือผมครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมบอลนะครับอยู่ที่อุบลครับผม
บอลที่ถามหน่อยว่า
ครับ
การรวมกลุ่มของชาวรถแต่งรถแข่งที่อุบลเนี่ย
ครับ
เริ่มแรกเนี่ยรวมตัวมากี่ปีแล้วครับ
น่าจะประมาณ10ปีนะครับ
10 ปี
ที่ เริ่มกันมาเงี้ยครับครับผม
เริ่มเลิกกันมา ส่วนใหญ่สมาชิกเนี่ยอยู่ละแวกจังหวัดนี้หรือว่าต่างจังหวัดเข้ามาร่วมตัวกันด้วยครับ
ก็มีศรีสะเกษมั่งมีอุบลมั่งอุบลจะเยอะหน่อยเงี้ยฮะ
ศรีสะเกษ อุบล นะฮะ
ครับผม
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยการรวมตัวกันการ meeting กันเนี่ยทางทีมอุบลเนี่ยจะรวมตัวยังไงจัดกิจกรรมอะไรบ้างในจังหวัด
ครับ ก็นัดกันก่อนตอนแรกก็คือใน Facebook ก่อนแล้วกัน
ใน Facebook ฮะ
อุบลคาขับนะครับก็คือจะชวนกัน
อ่าฮะ
meeting มั่งแล้วก็มีจัดรายการแข่งรถมั่งในที่อุบลเนี่ยครับ
อ๋อไปแข่งแบบไหนอะ drag
drag
circuit หรือ drift หรือยังไง
drag ในสนามเนี่ยครับที่อุบลครับ
อ๋ออุบลก็มีสนามแข่งเป็นของตัวเองเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับแต่ยังเป็น สนามทดลองอยู่ประมาณสนามเล็กอ่ะ
อ๋อฮะ
ครับผม
อ่าฮะแล้วสมาชิกส่วนใหญ่เนี่ยในการปรับแต่งเนี่ยแนวทางการแต่งรถในอุบลเนี่ย
ครับ
คิดหรือว่ามีแนวไหนบ้าง
ก็ตอนนี้ดีเซลมาแรงนะฮะ
ตอนนี้ดีเซลเยอะ
ใช่ครับกระแสดีเซลครับมาแรง
ใช่ทั่วประเทศ
ครับผม
แล้วอย่างรถซุปเปอร์คาร์รถสปอร์ต หรือว่าสไตล์เตี้ยๆแนวสไตล์
ครับ
JDM ญี่ปุ่นอย่างนี้มีไหม
ก็มีบ้างครับ
มีบ้างแต่คือตอนนี้หลักๆคือดีเซล
ครับผม ก็ดีเซลครับ
แล้วยัง
ดีเซลเยอะหน่อย
เยอะหน่อย
ครับผม
ยังส่วนของที่ผมเห็นตรงนี้ทรงปงสปอร์ตเยอะเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ในอุบลเนี่ยจะปรับแต่งกันแถวไหนที่ไหนกันยังไงอะไรซื้อกันยังไงครับ
ก็แล้วแต่กลุ่มจะมีกลุ่มใหญ่จะมีกลุ่มย่อยกลุ่มย่อยเขาก็เปิดอู่กันเงี้ยครับ
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็เขาอาจจะปรับแต่งกันเองหรือว่าเรียกช่างกรุงเทพลงมา
อ่าฮะ อ๋อ
ครับผม
แล้วอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยซื้อยังไงครับเพราะดูแต่ละคันรถแต่ละคันในการปรับแต่งก็ต้องซื้ออะไรกันมาทำกันแน่นอนต้องมีพังกันบ้างนะ
ก็ประมาณเนี้ยฮะ มันก็ต้องมีพังก็แล้วแต่เหมือนแบบ
อ่าฮะ
ผมก็ไม่ได้เจาะจงว่ารถคันไหนเนี่ยครับบางคันก็สั่งเองสั่งญี่ปุ่นโดยตรงมั่งสั่งเชียงกงมั่งบางนามั่งเงี้ยฮะ
อ๋อ อ่าฮะ
ครับผม
อืม
แล้วแต่อู่ครับ
แล้วมีการรวมตัว meeting กลางค่ำกลางคืนกันไหมฮะ
ก็ส่วนมากก็มีอยู่นะครับ
มี
เดือนหนึ่งก็ประมาณ2 ครั้ง3 ครั้งครับผม
อ่าฮะ แล้วการรวมตัวของกลุ่มอุบลเนี่ยมีข้อจำกัดว่ารถคุณต้องแรงต้องสวยต้องยังไง
อ๋อไม่มีจำกัดครับ
ขอให้เป็นใจรัก
ใช่ครับคุณล้อเดิมมาก็
ก็ได้
คุยกันได้ครับครับผม
ก็คือมาคุยแลกเปลี่ยนศึกษาข้อมูลก่อน
ใช่
ค่อยเริ่มแต่ง
ใช่ฮะ
อืม
ครับ
อ่ะสุดท้ายแล้ว
ครับ
คุณบอลจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆคนไหนที่แบบยังไม่รู้ว่าอุบลมีกลุ่มรถหรือว่าละแวกจังหวัดข้างเคียงจะเข้ากลุ่มเนี่ยมีที่ติดต่อที่รวมตัวกันไหมของกลุ่มอุบลคาครับ
ก็ใน Facebook เลยนะฮะก็คือเพจ อุบลคาขับเลยฮะใน Facebook
เพจอุบลคาครับ
ใช่ครับใช่
ก็คือเข้ามาคุยกันได้เลย
ใช่ครับเข้ามาคุยกันได้เลยครับ
อ๋อครับเอาละครับสำหรับคุณบอลเราสัมภาษณ์กันไปแล้ว บุคคลข้างซ้ายผมมีหนึ่งคนครับที่ผมก็ต้องสัมภาษณ์ในวันนี้แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเผาครับเปิดร้านทีโปจังหวัดอุบลครับ
ฟังสำเนียงแล้วไม่ได้คนอุบลแน่นอนคนกรุงเทพ
ใช่ครับ
คุณเผามาทำร้านทีโป
ครับผม
ที่อุบล
ครับ
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิดมาปีครึ่งครับ
ที่ร้านคุณเผาทำอะไรบ้าง
ก็หลักๆงานหลักๆเลยก็คือ wrap ฟิล์ม เปลี่ยน PVC ฟิล์มอะครับ
เป็นยังไงอธิบายละเอียดหน่อยครับพี่จริง
ก็คือการที่ใช้ PVC ฟิล์มเพื่อเปลี่ยนสีรถภายในวันหรือ2วันแล้วแต่ขนาดรถใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นการรักษาสีรถ แล้วก็ จำหน่ายพวกสปอยเลอร์ชุด part อะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วแต่ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
แล้วเห็นมีรถสปอร์ตจอดเต็มเลย modify ด้วย คุณเผารับทำ
ครับผม คือตัวเครื่องยนต์เนี่ยจริงๆแล้วทางร้านไม่ได้ทำแต่ว่าผมจะหนักไปทางเกี่ยวกับการตกแต่งภายในภายนอก คือเน้นสั่งของมาแล้วก็จัดไปก็คือเอาเป็นความสวยงามเป็นอะไรมากกว่าถ้าเกี่ยวกับเครื่องยนต์ก็ ถ้าจะทำจริงก็เรียกช่างจากกรุงเทพมา
คือทางคุณเผารับสามารถรับได้
ก็คือรับแต่ก็ถ้าเป็นเครื่องยนต์ผมก็จะมีช่างมา support อีกทีหนึ่งคือตัวไหนที่เราไม่เป็นเราก็เรียกคนมาทำ
อือฮึ
นะครับ
แล้วอย่างในส่วนหลักๆนี่คือสติกเกอร์
สติ๊กเกอร์ ก็เป็นตกแต่งภายในภายนอกทั้งหมดเกี่ยวกับพวกงาน
ก็
Kevlar เกี่ยวอะไรเงี้ยครับ
อย่างนี้ก็ดีนะรถคนจะทำก็ไม่ต้องเข้ากรุงเทพ
ใช่ครับ
ละแวกอีสานละแวกทางนี้ก็มาหาคุณเผาได้เลย
ก็คือ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วราคาเป็นไงบ้างครับ
ราคาก็เท่ากรุงเทพส่วนใหญ่แล้วก็คือราคายืนพื้นของการจำหน่ายสติ๊กเกอร์มันเท่ากันทั่วประเทศอยู่แล้ว
อ่าฮะ
แต่มันขึ้นอยู่กับยี่ห้อของผมเป็นฟิล์มของเยอรมัน
อ่าฮะ
มันจะรักษาสีรถแล้วก็ไม่มีคราบกาวทิ้ง ก็คือราคาก็แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ยี่ห้อก็เริ่มต้นตั้งแต่
อืม
9,000 ถึง 20,000 แล้วแต่ความยากง่าย
ก็คือรถใส่รถนี่มีผลไหมรถกระบะรถเก๋ง
ใช่ครับก็คือไซส์มีผลแล้วก็เกี่ยวกับความเว้าความโค้งอะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนงานศิลปะยากง่ายมันก็ขึ้นอยู่กับ
รถสปอร์ต
เหมือน body ของรถแต่ละรุ่น
นะฮะ
ครับ
เอาฮะ สุดท้ายให้คุณ เผาฝากถึงร้านนะให้โปรโมทขายของอ่ะ
ก็ การ wrap ฟิล์มมันก็ไม่ยุคนี้มันก็ไม่ได้ใหม่มากสำหรับยุคนี้นะครับแต่ว่าถ้าคุณรักรถคุณก็สามารถที่จะ
อ่าฮะ
อยากเปลี่ยนสีรถก็ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองหรือไปทำลายรถของคุณเองก็คือใช้ในการหุ้ม PVC ฟิล์มแทน แล้วก็ภาพ แล้วก็หุ้มหลังคาแก้วหุ้มเคฟล่ามันเป็นงานที่สวยงาม ไม่ไปทำลายส่วนเดิมของรถ ราคาก็ไม่ได้แพงมาก ส่วนร้านผมก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดอุบลอำเภอเมืองอยู่ใกล้ๆกับวิทยาลัยสารพัดช่างนะครับ ติดต่อได้ทาง Facebook เหมือนกันที่ร้าน P4 Auto Racing ครับผม
ช่วย ชักชวนกลุ่มรถแต่งแถวละแวกข้างอ่ะ ชักชวนมารวมตัวกันแถวอุบล กันหน่อยไหม
ครับผมก็จังหวัดอุบลก็ถึงมันอยู่ไกลนะครับใครๆก็คิดว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะมีแต่และผมมาผมก็เป็นคนกรุงเทพเหมือนกันก็ประทับใจพี่ๆน้องๆที่นี่ทุกคนเขาเล่นรถก็รักใคร่สามัคคีกันดีแล้วก็ให้ความร่วมมือกัน
ไกลครับ
มีงานมี meeting มีอะไรก็ไม่มีทะเลาะเบาะแว้งไม่มีอะไรเลยก็คือสนุก แล้วก็มีรถสวยๆรถแรงๆแบบให้คุณมาดูให้มาชมเยอะเลยครับ
แล้ว มีการแข่งกันบนถนนหลวงไหมที่นี้
จุดตรงนั้น
ช่วยแนะนำบอกว่าอย่าแข่งกัน
ตั้งแต่มีใช่ครับคือ
มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ
อาจจะมีบ้างของวัยรุ่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้อุบลก็พัฒนามีสนามแล้วใช่ไหมครับ
อ่า
น้องๆทุกคนผมเห็นพี่ๆน้องๆเขาไปลงที่สนามกันหมดแล้วก็เต็มที่
อ่าฮะ
ก็ทำกันเต็มที่เวลาไปลงสนามมันก็สนุกกว่าอยู่บนถนนนะครับ
จะไม่มีการมาแวดอยู่บนถนนแล้ว
ไม่มีนะตอนนี้คือหายไปเยอะแล้วก็ไปลงอยู่สนามกันซะส่วนใหญ่ครับ
แล้วช่วยฝากอะไรถึงกลุ่มที่ชอบแวดกันถนนบ้างช่วยฝาก
ก็เตือนพี่ๆน้องๆที่ยังรักการซิ่งบนถนนนะครับว่า
ให้เลิกนะครับ มีประสบการณ์
จากที่ผ่านมา
มีคนที่ประสบการณ์เยอะ
และก็อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาผมก็คนหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุหนักๆมาตรงนั้นก็อยากให้เตือนกันว่ารักพี่รักพ่อรักแม่รักน้องรักแฟนตัวเองเยอะๆอย่าเอาไปซิ่งกันเลยครับถ้าจะซิ่งสนามครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
พร้อมเสมอ
พร้อมเสมอ
ครับผม
เอาละครับวันนี้ก็ผมไม่รบกวนทางคุณเภาแล้วเดี๋ยวต้องไปเปิดร้านทำงานกันต่อ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับมาเจอผมว่าเราจะไปชมขับไหนอีกนะสำหรับสัปดาห์นี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ผมเผาครับร้านพีโปครับจังหวัดอุบลครับ
ครับผมบอลนะครับอู่สอไพบูลย์ที่อุบลครับผม
ครับผมยิ้มครับพีโปอุบลครับผม
เสร็จครับอุบลวิชาครับผม
ครับผมภูมิครับ
ครับพายุครับอุบลคาขับครับ
ครับอิดครับอุบลคาขับครับ ครับผมนิวครับอุบลคาขับครับ
ครับผมนิวครับอุบลคาขับครับ
ผมแก๊งครับอุบลคาขับครับ
ผมครับอุบลคาขับครับ
ครับอุบลคาขับ
ครับอุบลคาขับ
ป้างครับอุบลคาขับครับ
ผมมิ้นครับอุบลคาขับครับ พืชครับอุบลคาขับครับ
เก้ครับอุบลคาขับครับ ฟ้าครับอุบลคาขับครับ
บอยครับอุบลคาขับครับแผนครับอุบลคาขับครับ
วัดซีครับอุบลคาขับครับ
อุบลคาขับ